สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวกห้ามาแล้วครับวันนี้ครับเรามีคลิปของหมาน่ารักน่ารักมาฝากกันถึงสามคลิปด้วยกันนะครับอันแรกนี่บอกเลยว่าเป็นคลิปวิดีโอของหมาที่อยากจะโตขึ้นเป็นคาวบอยครับเราก็เลยตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหมาขี่ม้าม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 า ไอ้เจ้าบูลด็อกสีขาวตัวนี้กำลังลากม้าโยกตัวนี้มาเล่นครับแม่ทีแรกก็นึกว่ามันคงเขี่ยเขี่ยขำๆนะแต่ปรากฏว่าเอาเฮ้ยมันขึ้นขี่ได้จริงนะแถมมันควบได้อีกต่างหากโอ้โห นี่แหละครับที่บอกว่าหมาขี่ม้าจริงๆนี่ขั้นต่อไปเห็นบอกว่าเจ้าของนี่จะไปหาม้าแกลบมาให้มันลองขี่ดูนะครับเพราะว่าโอ้โหมันเก่งขนาดนี้นะครับและนี่ถ้าเกิดขี่ม้าได้นะเผลอๆมันอาจจะไม่ต้องเดินตลอดชีวิตนะครับเนี่ยใช้ขี่ม้าไปไหนมาไหนเอาเออคลิปต่อไปครับก็เป็นหมาเหมือนกันครับแต่บอกได้เลยว่าสุนัขตัวนี้ครับไอ้เจ้าหมาตัวนี้เนี่ยเป็นแฟนดราก้อนบอลชัวร์ป้าบเลยอันแน่อะไรเอ่ยมีแปดเท้าสองหัวสี่ตาหลังคามุงกระเบื้องแปดเท้าสองหัวสี่ตาหลังคามุงกระเบื้องบอกได้เลยครับแหมชิวาว่าขี่เต่านั่นเองไอ้เจ้าเต่ากาลาปากัสตัวใหญ่นี้ครับพอรู้ว่าเพื่อนหมาอยากจะไปเร็วๆก็รีบโกยอ้าวปับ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 เลยทีเดียวครับแม่ยิ่งดูยิ่งน่ารักครับไอ้หมาข้างบนนี่ที่สั่นๆนี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันหนาวหรือมันกลัวนะครับแต่บอกได้เลยว่าคู่นี้นี่เป็นคู่สร้างคู่สมกันพอสมควรเลยทีเดียว เกิดไอ้เจ้าชิวาว่าตัวเมื่อกี้นะครับบ่นกับตัวเองขึ้นมาว่าแหมเหม็นเต่าจังเลยก็ไม่รู้ว่ามันจะเหม็นเต่าตัวเอง หรือว่าเหม็นเต่าที่มันขี่อยู่ครับ <laughs> ต่อไปครับเป็นเรื่องของสุนัขโดเบอร์แมนครับโดเบอร์แมนนี่เป็นหมาที่โหดมากนะครับไว้เฝ้าบ้านนะครับโดเบอร์แมนสองตัวที่อยากจะกลับมาคิคุอาโนเนะย้อนกลับมาเป็นวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งครับโดเบอร์แมนที่อยากจะย้อนกลับไปในวัยเด็กครับก็ไปเล่นสไลเดอร์จริงๆก็ไปตามคำสั่งของเจ้าของนะครับพอสไลด์ปื๊ดลงมาได้อย่างปลอดภัยแหม ก็ดีนะครับทีแรกก็อาจจะเกรงๆอยู่บ้างเจ้าของก็ดีอกดีใจแต่พอไอ้เจ้าตัวหลังสิครับพอได้แรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเพื่อนลงมาได้เราก็ต้องทำได้แถมต้องลงมาให้เร็วกว่าดังนั้นก็เลยเล่นทางลัดครับ
Go on, Jack. Oh my. Go on, Jack. Oh my.
งานนี้บอกเลยครับว่าหมาเต็มจอโอ้โหเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันจะทั้งเจ็บทั้งอายนะฮะแต่ว่าถ่ายแล้วก็ยังกล้าเอามาโพสต์นะครับเราก็กล้าโพสต์ใช่ไหมครับเราก็กล้านำเสนอนะครับทั้งหมดนี้คือโคตรข่าวขำบวกห้าไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ แหม หมาเต็มจอเลยใช่ไหม